YKJ Medical Clinic by Theerathornclinic สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เมจิด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห สวยมาแต่ไกลเลยพี่เมจิ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอียงหน้าให้ดูนิดนึงอ่ะหมุนนะคะ ให้ดูกันนะคะ สำหรับจมูกนะคะ ตามแคปชั่นเลยครบ สาม เดือนแล้วค่ะทุกคน สวยมากๆนะคะ อีกฝั่งนึงค่ะ โอเค โอ้โห ใครอยากได้ทรงนี้นะ แคปได้เลย นี่ซูมให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะ สวยมาก ทรงรับกับรูปหน้าสุดๆนะคะ แคปทันไหมทุกคน แอดมินค้างขนาดนี้แล้วนะ แคปนิดนึงนะคะ ชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะทุกคน มาถ้าชัดแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกับพี่เมจิกันนะคะ สวัสดีอีกรอบนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นเคสเสริมใหม่หรือเคสแก้นะคะพี่เมจิ
เคสแก้ค่ะ
เคสแก้เนอะ ก่อนหน้านี้เคยทำมาแล้วกี่ครั้งคะ
เคยทำมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะทำเทคนิคซิลิโคนค่ะ
เป็นซิลิโคนปกติเลยใช่ไหมเหมือนในรูปนี้ใช่ไหมคะพี่เมจิ
ค่ะ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
พูดถึงปัญหาดีกว่าค่ะ ปัญหาเดิมมีปัญหาอะไรยังไงบ้าง
อันเก่าไปมันสั้นแล้วก็ทู่อะค่ะก็เลยอยากมาแก้ให้มันโด่งแล้วก็พุ่งขึ้น
เหมือนจะคอดเหมือนจะโค้งด้วยใช่ไหมคะ ถ้ามองหน้าตรง
ค่ะพอนะ อันเก่าทำมาประมาณสิบปีแล้วค่ะพอนานไปมันก็เปลี่ยนรูปมันก็หดตัวลง
นะคะมันก็มีการเปลี่ยนรูปเปลี่ยนทรงเนอะ แล้วก็มันไม่เข้ากับรูปหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ตรงกับใจที่เราอยากได้นะขอดูด้านข้างนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ดูด้านข้างกันด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เมจิหันฝั่งนี้ โอเคจ้ะ นี่นะคะ ในส่วนของด้านข้างนะ จะเห็นว่าอันเก่าเนี่ยก็โด่งนะ แต่มันยังขาดมิติของความสวยอยู่นะคะ มันยังเป็นความโด่งที่ยังแบบดูแข็งนะคะ แล้วก็ช่วงสันเนี่ย อันเนี้ยเท่าจะเริ่มแบบขอบปลายตาแล้วอะนะคะ คุณหมอก็มีการปรับ curve ให้ใหม่นะคะ ไปเริ่ม slope ตั้งแต่เปลือกตาชั้นบนนะคะ
อืม
ทำให้มันสวยขึ้นนะคะอ่ะสังเกตนะ อันนี้นะคะ เห็นไหม ช่วง slope นะคะทุกคน มันจะ มันเริ่มตรงประมาณเกือบตาล่างอะ
ค่ะ
นี่นะคะ แต่อันนี้นะคะ อันใหม่ที่คุณหมอทำให้ครบสามเดือนแล้ว slope จะเริ่มประมาณ ตาสองชั้นอ่ะถ้าดูง่ายๆคือประมาณตาสองชั้นนะคะทำให้รูปหน้าเนี่ยโดยรวมดูดูละมุนขึ้นเนอะดูเข้ากับรูปหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการดูร่วมกับหน้าผากนะคะ แล้วก็ร่วมกับคางด้วยนะคะ นี่สวยมาก
อืมสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ๆคือออร่าตั้งแต่เปิดเปิดประตูคลินิกเข้ามาเลยนะนึกว่าดารามาหา
ใช่ สวยมาก
โอ้ยขอบคุณค่ะ
นะคะ ต้องถามว่าทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างชอบไหมคะพี่เมจิ
ชอบมากค่ะเพื่อนเพื่อนก็ถามหลายคนเลยเวลาเจอแบบไปไหนว่าแบบไปแก้จมูกที่ไหนมาหน้าดูเปลี่ยนขึ้นจมูกโด่งขึ้นเยอะเลย
มันทำให้เรามั่นใจขึ้นไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็เวลาถ่ายรูปอะไรก็แบบ ง่ายขึ้นแล้วแต่งหน้าแต่งหน้าก็ง่ายขึ้น
คือไม่ต้องคอยถม shading ไม่ต้องคอยไฮไลท์แล้วเนาะนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ อืม
คือตอนนี้มันพุ่งทุกระยะเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าตรงนะคะ หรือว่ามุมข้างนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ที่ออกมาเนี่ยมันก็คือเข้ากับแบบทรงของหน้าพี่เมจิมากๆเลย
ใช่
นะคะ
ค่ะ
อันนี้จำได้ไหมเอ่ยว่าตอนเลือกทรงอะค่ะ เลือกเป็นทรงไหนไปคะพี่เมจิ
ทรงทรงทรง จี อาร์ ค่ะดาราเกาหลีแต่ก็บอกคุณหมอว่าแบบอืมชอบแบบปลายพุ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มี request เพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นเรื่องของทรงดาราเกาหลีท่านหนึ่งคือทรง จี อาร์ เนอะนะคะ เป็นเป็นไอดอลเกาหลีนะคะ
ใช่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 ค่ะ
แล้วก็ขอเพิ่มนะคะ add เพิ่มก็คือความพุ่ง ก็ตรงตาม ref เลย
ใช่ตอนแรกก็ไม่คิดว่าคุณหมอจะทำพุ่งได้ขนาดนี้ ค่ะ
เต็มสิบให้เท่าไหร่พี่เมจิ
เต็มร้อยเลยค่ะ
เต็มสิบให้ร้อยไปเลยนะคะ โอ้สวยจริงๆนะคะ คุณดาวชมพูบอกว่าสวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะสวยมากๆเลย
เดี๋ยวเทียบรูปก่อนทำนิดนึงนะคะ
อืม
เห็นรูปหน้าตัวเองเทียบแบบนี้ <laughs> คอมเมนต์หน่อยเป็นยังไงบ้าง
<laughs> เป็นยังไงหน้าเปลี่ยนไหมอะ
เปลี่ยนเลยเนาะ
<laughs>
คือหน้าดูสวยขึ้นเยอะจากจากเดิมอ่ะพี่เมจิเป็นคนสวยอยู่แล้วนะ แต่อันเนี้ยพอมันออกแบบจมูกใหม่ที่แบบเข้ากับรูปหน้ามากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ เสริมจุดเด่นมากขึ้นละกันนะคะ ทำให้หน้าดูมีเสน่ห์มากขึ้นอ่า
ค่ะ
การบริการของที่คลินิกเป็นยังไงบ้างคะพี่เมจิ
น้องๆพี่ๆที่นี่น่ารักทุกคนเลยค่ะถามอะไรก็ให้คำปรึกษาดีแบบ เออไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเรื่องการรักษาตอนพักฟื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคอย follow คอยแนะนำ แบบ เต็มสิบค่ะอืม
เต็มสิบไปเลยเนาะไม่รู้จะหักอะไรแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืมค่ะ
นะคะ แล้วรู้จักกับ YKJ หรือว่าหมอกันได้ยังไงอะคะ
ก็เลื่อนพวก ไอ จี เลื่อน Facebook TikTok อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเด้งขึ้นมาแล้วก็เห็นว่าทรงจมูกสวยดีก็เลย อยากปรึกษามาถึงวันแรกปรึกษาก็ ชอบก็วางมัดจำเลยค่ะครั้งแรก
ไม่คิดเยอะไม่คิดนานเนาะ
ค่ะเหมือนศึกษามาแล้วศึกษามาแล้วด้วยส่วนหนึ่ง
ปึก เพราะว่าการทำศัลยกรรมครั้งหนึ่งเนี่ยก็เราก็ต้องดูศึกษาข้อมูลเนอะพี่เมจิเนอะ
ใช่เป็นคนที่แบบต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง
แน่นอนว่าไม่มีใครอยากเจ็บตัวหลายรอบนะคะ
ค่ะ
อ่า ก็นี่นะคะให้ดูกันสำหรับเคสนะคะ follow up สามเดือนให้ดูทุกมุมเลยอ่ะ สวยมากอ่ะ
อืม นี
นี่นะคะอ่ะเทียบกัน
่
นี่ เปลี่ยนยันรูจมูกนะทุกคนเห็นไหม่
ใช
อืม
ว่าปีกมันยกขึ้นนะคะจากปีกค่อยๆปีกตกๆนะคะตอนนี้นะคะยืดยกขึ้นยาวขึ้นนะคะ พูดถึงฝีมือคุณหมอกันนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้างฝีมือของคุณหมอ
ก็แทบไม่เจ็บอะไรเลยนะคะ มีแค่ช่วงแรกเจ็บซี่โครงอยู่ประมาณหนึ่งถึงสองสัปดาห์แรกแต่ก็ไม่เจ็บมาก ก็เดินอะไรได้ปกติ ตอนแรกก็เป็นกังวลว่ากลัวจะเจ็บตรงซี่โครงไหมอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอันนี้ก็ไม่เจ็บเท่าที่คิดค่ะ
มีคนชมด้วยค่ะพี่เมจิว่าหน้าเด็กขึ้นมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะลดอายุทำจมูกลดอายุมีที่ไหนมีที่นี่นะคะ
ค่ะแนะนำเลยใครที่สนใจก็ลองเข้ามาปรึกษาดูได้นะคะ
อ่า
คุณหมอใจดีแล้วก็ฝีมือดีมือเบาค่ะ
นี่นะคะแล้วก็นอกจากจะทำจมูกไปแล้วนะคะก็วันนี้มีแผนทำสวยเพิ่มเนาะเดี๋ยวมาเก็บกรอบ่หน้าเพิ่มความสวยกันนิดนึงนะคะ
ใช แล้วก็เคยฉีดฟิลเลอร์ปากวันนี้ก็มาฉีดโบท็อกซ์เพิ่ม
นี่นะคะเป็นฝากฝากตัวไว้เป็นลูกสาวคุณหมอ
ใช่หลังๆก็มาที่นี่จบที่เดียวมีทั้งทำผิวทำหน้าได้หมด
ใช่ค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ศัลยกรรมอย่างเดียวนะคะทุกคนมี skin ด้วยเนอะนะคะคุณหมอปั้นปากสวยไหมพี่เมจิ
ค่ะชอบมากฉีดไปแค่หนึ่งซีซีเอง
นี่นะคะ
ยังคิดอยู่ว่าเดี๋ยวว่างๆอาจจะมาเติมเพิ่มอีกหน่อย
นี่ก็ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวแอดมินลงรูปสวยๆให้ดูกันทางหน้าเพจ Facebook นะคะขออีกคำถามนะคะพี่เมจิพูดถึงเรื่องราคาหลายคนศึกษาข้อมูลมาคงคิดว่าโอ๊ยที่นี่ที่ธีรทรหรือที่ YKJ ทำกับคุณหมอกันราคาสูงปี๊ดแน่เลยแพงแน่เลยพี่เมจิมีความคิดเห็นยังไงกับราคาที่เราจ่ายไปเนาะกับคุณภาพหน้าใหม่จมูกใหม่ที่เราได้มาคะ
อืมสำหรับเมย์เมย์ว่าคุ้มนะคะไม่คนเป็นคนไม่คิดมากเรื่องราคาถ้าเกิดว่าถูกใจถ้ามันคุ้มกับเราเพราะว่ามันก็ชีวิตเราดีกว่าทำหลายครั้งแล้วต้องมาแก้รวมๆกันมันก็แพงอยู่ดีอะค่ะ
เนาะแล้วคือมันอยู่ติดกับเราไปตลอดถ้ามันแบบว่าสวยตั้งแต่ครั้งแรกนะคะมันก็จะแบบอยู่กับเราตลอดไปไม่ต้องแก้ไม่ต้องมีปัญหา
อืม ใช่ค่ะ อืมก็ อือฮึ ใช่ก็รู้สึกไม่เสียดายเงินที่จ่ายไปเลยค่ะ
นี่นะคะก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วค่ะฝากทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับเพื่อนๆทั้ง ยี่สิบ คนเนาะที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ที่กำลังสนใจอยากศึกษาหาข้อมูลนะคะเกี่ยวกับการทำจมูกการแก้จมูกนะคะแนะนำหน่อยค่ะพี่เมจิ
ก็ลองมาปรึกษาคุณหมอดูก่อนก็ได้ค่ะว่าชอบไหมจะคุณหมอก็ให้คำแนะนำดีนะคะเขาก็จะแนะนำว่าแบบ ควรจะทำทรงแบบไหนที่จะเข้ากับรูปหน้าเราแล้วก็ให้เราไปตัดสินใจเอาเองอะค่ะว่าชอบไหมชอบแบบที่คุณหมอแนะนำไหมอะไรเงี้ยค่ะ
คือลูกค้าหลายคนบอกว่าของคุณหมอกันเนี่ยไม่ยัดเยียดเลย ไม่แบบว่าต้องทำนะต้องทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
ใช
บอกข้อ่ดีข้อเสียของทุกเทคนิคแล้วก็ให้คนไข้ตัดสินใจ
อืม แล้วก็เหมือนคุณหมอก็แบบเหมือนเสริมโงเ่เฮงให้ด้วยว่าแบบหน้าตาควรจะเป็นยังไงเพราะรู้สึกว่าทำออกมาก็ชีวิตก็ดีขึ้นอะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
วีเปิดมาขนาดนี้อยากรู้เลยโง่เฮงมีอะไรอัปเดตกับทางทางช่องบ้างไหมทางเราบ้างไหมคะพี่เมจิ
ก็รู้สึกว่าอืมโดยรวมค่ะอธิบายไม่ถูกแต่รู้สึกว่าดีขึ้น
อ่านะคะก็โดยรวมมูดโดยรวมก็คือดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อืม ความรักไม่มีค่ะโสด
<laughs> โสดนะคะอ่ะ
<laughs> เน้นทำงานหาเงินค่ะ
เดี๋ยวทิ้งไอจีล้อเล่นนะคะก็ยังไงนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะวันนี้แอดมินกับพี่เมจิขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ